ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ นกก็ขออนุญาตนะคะ ฝากร้านขนมของนกด้วยนะคะ เป็นแครกเกอร์ทุเรียนแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแครกเกอร์แบบกลมนะคะ ชิ้นใหญ่แบบนี้เลยค่ะทุกคน ทุเรียนหน้าทุเรียนเน้นๆแบบนี้นะคะ ถุงละ 135 บาทนะคะ หนัก 330 กรัม แล้วก็มีเป็น แครกเกอร์ทุเรียนแบบแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็แครกเกอร์ทุเรียนชิ้นเล็กนะคะแบบนี้ค่ะ ทุกถุงนะคะจะซีลแยกไปให้อีกเหมือนกันนะคะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็เป็น ร้านขนมของนกอาชีพอีกหนึ่งอย่างนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะ อยากสนใจลองชิมนะคะ ก็ลองสั่งกันมาได้นะคะ ถุงละ 135 บาทนะคะ จะเป็นของฝากหรือของทานเล่นก็ได้นะคะ อร่อยนะคะ เราทำสดใหม่ทุกวันนะคะ นี่ค่ะก็มีแล้วก็มีทุเรียนช็อตด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก สั่งมาได้นะคะ